สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์นะครับทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับปริศนานิวเคลียร์อิหร่านนะครับจะได้ไปต่อเพราะอะไรนะครับ ภายหลังการโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่าน 3 แห่งนะครับโดยสหรัฐก็คือฟอร์โด นาทานส์และก็อิสฟาฮานนะครับโดยใช้เครื่องบินทิ้งระเบิด B2 7 ลำ แล้วก็ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์นะครับ14 ลูกทำลายที่ตั้งนิวเคลียร์ที่อยู่ใต้ดินของอิหร่าน โดยเฉพาะที่ฟอร์โดนะครับซึ่งก็มีรายงานข่าวถึงปริศนาการโจมตีครั้งนี้นะครับว่าสามารถทำลายนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านได้จริงหรือไม่นะครับเพราะว่ามีข้อมูลลับนะครับว่าอาจจะแค่ทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยชะลอออกไปเท่านั้นเองนะครับ ตามรายงานข่าวต่างประเทศนะครับว่าหน่วยข่าวกรองของสหรัฐนะครับได้สร้างข่าวใหญ่ที่น่าตกใจนะครับ นิวเคลียร์ของอิหร่านนะกล่าวถึงการโจมตีของสหรัฐได้ล้มเหลวที่จะทำลายแกนกลางนิวเคลียร์ของอิหร่านหรือไม่นะครับ โดยบรรดาเครื่องเซนทริฟิวจ์นะครับหรือว่า เครื่องที่ใช้สร้างแรงเหวี่ยงเนี่ยนะครับของอิหร่านยังคงอยู่รอดได้นะครับจากการโจมตีทิ้งระเบิดของสหรัฐรายงานกล่าวนะครับ การสรุปที่เป็นชั้นความลับเนี่ยได้ถูกยกเลิกนะครับหลังฝุ่นกัมมันตภาพรังสีนะของการโจมตี โดยข่าวรายงานว่านะครับ บรรดาการโจมตีของสหรัฐนะครับต่อที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยได้ล้มเหลวที่จะกวาดล้างขีดความสามารถที่สำคัญออกไปรายงานโดย CNN นะครับ ข่าวกรองเบื้องต้นนะครับที่ถูกกล่าวอ้างโดย CNN เสนอว่าโปรแกรมนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยเป็นเพียงแค่ถูกทำให้มันล่าช้าถอยหลังไปหลายเดือนเท่านั้น การประเมินผลนั้นได้ถูกเตรียมการนะครับโดยผู้แทนหน่วยข่าวกรองกลาโหมของเพนตากอนรายงานโดย CNN บัญชาการส่วนกลางสหรัฐนะครับได้ดำเนินการทบทวน การทำลาย ล้างนะภายหลังปฏิบัติการต่างๆนะของการทิ้งระเบิดของสหรัฐ โดยรายงานระบุว่านะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะที่กำลังดำเนินไปสิ่งที่ค้นพบเบื้องต้นนั้นเนี่ยมันขัดแย้งนะกับการกล่าวอ้างนะของการทำลายต่างๆของทรัมป์ โดยทรัมป์นะครับได้กล่าวว่าการโจมตีต่างๆนั้นเนี่ยได้ทำลายสิ่งอำนวยความสะดวก การเพิ่มสมรรถนะนิวเคลียร์ของอิหร่านและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเฮกเซตนะครับได้ย้ำการกล่าวอ้างนั้นโดยกล่าวว่าบรรดาความทะเยอทะยานของอิหร่านเนี่ยได้ตายไปแล้ว แต่แหล่งข่าว CNN นะครับยืนยันว่าคลังยูเรเนียมเสริมสมรรถนะของอิหร่านไม่ได้ถูกทำลาย บรรดาตัวเซนทริฟิวจ์นะครับเครื่องสร้างแรงเหวี่ยงเนี่ยยังคงส่วนใหญ่นะยังครบถ้วนไม่บุบสลายและวัสดุนะครับได้ถูกเคลื่อนย้ายออกไปก่อนการโจมตีต่างๆนั้น DIA นะครับหรือว่าผู้แทนนะครับข่าวกรองกลาโหมเนี่ยสรุปถึงการโจมตีต่างๆนั้นว่าอาจจะสะดุดนะถอยหลังอิหร่านอย่างมากที่สุดนะครับแค่ 2-3 เดือนนะครับ โดยในโพสต์นะบน Truth Social ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ตั้งฉายารายงานฉบับนั้นนะครับว่าเป็นข่าวปลอม โดยทางทำเนียบขาวนะครับยังได้ปฏิเสธนะครับสิ่งนี้ว่าเป็นการปล่อยรั่วไหลข่าวปลอมจากเจ้าหน้าที่ระดับล่างท่านหนึ่ง ทางโฆษกเลวิตนะครับได้ปกป้องการโจมตีต่างๆนั้นว่าถูกดำเนินการ เสร็จสิ้นอย่างสมบูรณ์แบบและสิ้นสุดแล้วนะครับโดยเธอได้กล่าวอ้างว่าใครก็ตามที่กำลังสงสัยการทำลายนั้นกำลังเป็นการโจมตีวีรบุรุษนักบินของอเมริกา แม้ว่าจะมีวาทกรรมที่เข้มข้นหนักแน่นนะครับแต่บรรดาผู้แทนสหรัฐอื่นๆเนี่ยยังไม่ได้ออกการทบทวนสุดท้ายต่างๆของพวกเขาออกมาเลย การโจมตีต่างๆของอิสราเอลต่ออิหร่านที่ได้นำหน้าภารกิจของอเมริกาแต่ได้มีความต้องการระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ของสหรัฐโดยเหล่าเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ B2 ได้ทิ้งระเบิดขนาดใหญ่เป็น10ลูกต่อสิ่งอำนวยความสะดวกของนาทานส์และฟอร์โดแต่ทั้งหลายเหล่านี้นะครับได้ล้มเหลวที่จะทำลายบรรดาเครื่องเซนทริฟิวจ์นะครับที่ถูกฝังลึกลงไปใต้ดินและคลังวัสดุต่างๆโดยการทำลายส่วนใหญ่ได้อยู่เหนือพื้นดินรวมถึงบรรดาโครงสร้างโรงไฟฟ้าและอาคารสนับสนุนต่างๆ การประเมินของทางอิสราเอลนะครับได้พบว่าฟอร์โดได้ถูกทำลายน้อยกว่าที่ถูกคาดหวังเอาไว้ โดยข่าวกรองของพวกเขานะครับ โดยทางอิสราเอลนะครับเชื่อว่าบรรดาการโจมตีที่ผสมผสานทำให้อิหร่านเนี่ยถอยหลังกลับไปสูงถึง2ปี แต่เส้นเวลานี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าอิหร่านไม่ได้ถูกอนุญาตที่จะสร้างขึ้นใหม่นะครับยังไม่ถูกขัดขวางโดยประธานหัวหน้าร่วมนะครับเคนได้กล่าวว่ามันเร็วเกินไปที่จะประเมินขีดความสามารถอย่างสมบูรณ์ ภาพถ่ายทางดาวเทียมนะครับได้ทบทวนโดยบรรดาผู้เชี่ยวชาญเสนอว่า โปรแกรมนะครับนั้นเนี่ยยังคงไม่บุบสลายนะโดยอิสฟาฮานได้ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธต่างๆเนื่องจากระเบิดต่างๆอาจจะไม่ทะลุนะความลึกของพวกมันได้ บางที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับที่เป็นความลับไม่เคยถูกตั้งเป้าหมายและก็ยังคงดำเนินปฏิบัติการ การสรุปของคองเกรสนะครับที่เป็นชั้นความลับบนการโจมตีต่างๆนั้นได้ถูกเลื่อนออกไปอย่างกระทันหันนะครับโดยทางพวกเดโมแครตนะได้วิพากษ์วิจารณ์ทรัมป์สำหรับการยกเลิกการสรุปโดยปราศจากการอธิบายใดๆนะครับเพราะฉะนั้นข่าวชิ้นนี้เป็นข่าวต่างประเทศนะครับที่ตั้งคำถามสงสัยนะถึงปริศนานิวเคลียร์ของอิหร่านนะว่าจริงๆแล้วมันถูกทำลายอย่างราบคาบนะครับแบบสิ้นเชิงตามที่ ทาโก้นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐเนี่ยนะครับนะได้กล่าวอ้างหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วมันแค่ทำลายเพียงแค่ผิวๆนะบน เหนือชั้น ของพื้นดินนะครับไม่ได้ทะลุลึกลงไปนะถึงไอ้บังเกอร์ใต้ดินนะครับใน ที่ตั้งนิวเคลียร์ของอิหร่านที่ฟอร์โดนะเพราะฉะนั้นก็มีการถกเถียงกันนะครับเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศเนี่ยก็บอกว่าอาจจะเพียงแค่ว่าชะลอโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านออกไปได้แค่หลายเดือนเท่านั้นเองในขณะที่อิสราเอลก็เชื่อว่าจะชะลอไปถึง2ปีนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันยังคงเป็นปริศนานะครับเพราะว่า ความจริงๆเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ทราบแต่อิหร่านทราบนะครับแต่คงไม่เปิดเผยออกมานะว่าจริงๆแล้วโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองเนี่ยถูกทำลายไปเท่าไหร่นะหรือจริงๆแล้วมันแค่เป็นการพักรบชั่วคราวแค่นี้นะครับติดตามเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ